เ่อทกานอนิราเออเายตว่าทางนนสั่เพเลาะให้อาลุกมการเพื่อนเาได้แนนอนทีมีท่าน้แค่คะแ่งของเมืองเวกันอ้าวจวก็ไปเนาะติว่ากระจกไปเนาะตัวเป็นวัดพดีเนาะมาได้สามสี่ถอนเนาะต้องเชิญท่านติว่าเื่อน่อนเนาะแต่แต่ละทีมเนาะือว่าออกมาเจอ ดูด้านอ้าวที่เอาจับเป็นทั้งสามทีมโอ้มีซีได้ไงมีซีเ้ได้หักเกิดขึ้นนี่เีมส่งยงไหมเจ้าด้วยเอ้าเอาตัวมึงฟอมการเชื่อช่ีน้องกันเด้อ้อมกันเด้ออาฟัเส้นเป็นเกียหน่อยกันนะพงหนอ อ๋อทุกวน้องๆนักเรียนเท่านอจะพาวอทุว่าเฉพาะองค์เนเราให้ตังนาอให้ดูสะกอนะเพราะว่าที่นีทั้งเุฟติาะ สุดยอดสุดสุดกระตาตดเจสองน้อยเนาะมอบโดยทั้งจะต้องจัดแบทพระมงาุปเกียรติมอบเนาะ ตีต้องดีใจด้วยเนาะท่านตลอดรองสาเนาะตีน้ำทีมมาจากนครลงมือกันเนาะเพื่อมาสร้างบรรยากาศให้บ้านเกิดเมืองนอนเนาะเป็นบอกเคยปะเคยอะไบอกเคยรักเคยห่างทุกตุกตีเนาะเป็นนำทีมงานมาเนาะเพื่อสร้างสีสันเนาะให้ทั้งบ้านแล้วก็ทั้งเมืองเนาะเป็นบอกเคยปะเคยอะไร ีและท่านยอกกระทืบเราทั้งมีทั้งเทียจเกตุกุ่งนาะที่ะมอบสุดนักเรียนเออสุดกีฬาทั้ง33มสุดระกรบาเตะสองหน่วยนาะสุดถวอเราเป็นมูลค่าอยู่สามหลาหาแสนทกขมาพันกีบเนาะเอาเฮียนเส้ญเลยนาะท่านต้องจันบัวพวง เดิเกเ่งมางจะเว็นนหน้าอาตอมออก็จะเอากอร์ดอปนบปไปเก้าไหนร้องนห้นะอาอท่านเรากนั้นเนาะทั้งยาคูเงินเนาออะไรกันเลยมาบอบเป็นท้องควัญเน่อ ให้น้องนักเรียนสองแสนกี่โอ้โดยโดยขาบอกขอบใจเนาะซึ่งดอลลทองสาเนาะกันยางนอมอบุกนอทั้งทีมงานวรรณคดีนอทั้งีงยนสามห่นหนอทีมเาืมอก่อนว่าสทีมพนานอตตื้มีสองเนนมาเพ่มีป็นหาแสน0ิดแปนนทั้งนายทห มาหล่อเบิ้งคลองคลายคลาของคนคลายของโพดโพดโพลายล่ออือป้ใหญ่นีแล่ามาบ่แม่บ่อมียนมาสักฝนสามสี่แมลลูกฝน Sì mưa rồi đó. ว่ามึงพายหัวมาซะว่าชิลเป้าว่่เนพอเมื่อเขาก็จะได้เมื่อไรพี่น้องเอ้ยเหนื่อยเพียดิโอ้ยขับมาไปเป็นไข่มาบ้านนี้มึงยาของคายนะสุดเล่งเลยพี่น้องเลยตอนแรกว่าจะมาคายคลองผัดหม้ เธอลรแหละเพอมันไม่นะ